เอ้ยไอ้ยี่นี่ กูแจมแม่งเลยแจมเลยนี่แน่ไอเด็กเห่อหมอยนี่มาแจมมีคนเป็นลมมีคนเป็นลมฮัลโหลเธอตึงตึงตึงมีเรื่องแล้ว
วิ่ง เย่
สวัสดีครับในที่สุดก็มาโว้ย <laughs> เกมนี้คุณ Ragnarok ครับ Landverse เห็นเขาว่ามันเป็นอะไร NFT อะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ อันนี้ผมไม่ได้เล่นเพราะ NFT นะ ผมบอกก่อน เอาชื่อภาษาญี่ปุ่นปะล่ะ มันไม่ได้ว่ะภาษาอังกฤษแล้วกันบิคุทาโร่อาชีพ เราจะเล่นอาชีพอะไรดีวะ เฮ้ยมันมีปืน มีเทควันโด มีนินจาด้วยว่ะ ปกติแล้วเมื่อก่อนอ่ะผมเล่นเป็นแต่ hunter ป่ะ นี่เลยเมื่อก่อนแบบทรงผมยาวไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยทรงนี้ผมก็เคยใช้ว่ะ คือผมแม่งมีตัวละครเยอะมากอะติดหล่อซะแล้วกู ตรงนี้มันหล่ออะเฮ้ยหนุ่มมาเซอร์ก็ได้มั้ง เราเป็นหนุ่มมาเซอร์ปะล่ะ หัวสีอะไรดีวะ หัวขาววะดิ มา enter เลย enter เลย นินจามันเล่นไม่ได้มั้ง คือตอนเนี้ยผมอยู่ในดิสเพื่อนผมก็อยู่ในดิสฮัลโหลทำไมมันไม่ได้ยินเสียงเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ กูเองเหรอนี่ใช่ไหมชัดเลย
ใช่ บอกเขาไปเขาไม่ได้ยินตอนเนี้ย เล่นแล้วก็มาทวง
ทวงอะไรอ่ะ
โอ้อย่าให้พาเวลอีกโอ้
เอาคุณรีบเล่นทำไมครับ
โอ้
คุณรีบเล่นทำไมครับ
<laughs>
ชัดเจนครับ
เหี้ยเขาได้ยินกูแล้ววะ
<laughs> นี่เดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนว่าเพื่อนผมคนนี้ชื่อว่ากูมันนูบคือจริงๆเป็นรุ่นน้องผมแต่เราก็เหมือนเป็นเพื่อนกันนั่นแหละคืออีกนิดนึงมันก็จะเล่นหัวผมแล้วช่องกูมันนูบเนี่ยมีใน YouTube ใช่ไหม
มี
เป็นช่องที่คุณภาพมากๆนะครับเป็นช่องที่คับแก้วด้วยคุณภาพแต่เสือกไม่ลงคลิปนะครับดูช่องผมก็ได้ฮะช่องมันไม่ต้องไปดูครับไอ้เหี้ย
ไม่มีคลิป ไม่ช่อง ช่องนี้ก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะ
<laughs> มันต้องอย่างนี้ training ground ครับ training ground ไอ้หนุ่มพี่อยากจะไปสู้เอาละดิมันอะไรวะเนี่ยท่านมีนามว่าอะไรมึงไม่อ่านบนหัวกูอะไอ้เวน <laughs> ออกเดินทางในชั้นเรียนของข้าข้าสอนการใช้พิธีพื้นฐานที่สุดการเชื่อไม่อ่ะกูไม่ใช่เด็กอ่อนไก่กระจอกขนาดนั้นที่ต้องมาสอนว่าอะไรคืออะไรไอ้น้อง
มึงอยู่พี่มึงอยู่มึงได้เวลมึงให้มันสอนไปก่อน
<laughs>
อีเวนอย่าเพิ่งกระดีกระดาออกมาตายห่า
เฮ้ยขอบคุณคุณแซมมี่ฮะ
ห้าวหาญจริงๆ
<laughs> ปะโถกูนักรบปะโถพ่อยอดชาย
เสื้อผ้าอาวุธก็ไม่มี
<laughs> ข้าก็แค่หยอกเจ้าเล่นมึงหยอกอะไรกูส้นตีนนะเฮ้ย พอหลอกพอบอกว่าจะโดนส้นตีนนี่ส่งของมาเลยครับเราได้เสื้อแล้ว
เดี๋ยวเต้ ต้องสอนการวิธีการเดินก่อนไหมพี่ว่าเอาเมาส์ลากยังไงหรือว่ายังไง
<laughs> เฮ้ยมึงใจเย็นกับคนแก่แบบใกล้จะ40เล่นเกมแล้วก็ล็อกที่แบบไม่ได้มา20กว่าปีเลยวะ
ธนูอัพเด็กไปก่อนเลยเด็กล้วนเลยเด็กล้วนอย่าไปเผลออัพเอจงเอจีนะ
เอ้ยไอ้ยี่นี่กูแจมแม่งเลย
วิ่ง อะไร
ในยากนิดหน่อยพยายามดูไปเรื่อยๆครับคือมันเป็นเกมเก็บเลเวลครับตอนเนี้ยเรามีหน้าที่คือตีมันไปเรื่อยครับจนเลเวล10แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนอาชีพแล้วเราก็จะไปออกผจญภัยกันฮะเหมือนเราไปต่างโลก
เปลี่ยนอาชีพข้อดี
เฮ้ยกล่องกูไอ้เหี้ยนี่พยายามแย่งกล่องเห็นป่ะกล่องกูไอ้น้องไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่มีแฟชั่นนะไม่มีหมวกไข่นะไอ้พวกคนจงไอ้พวกคงจงโอ้ไอ้นี่ก็ไม่มีหมวกใส่โอ้เมสักคงจง
เปลี่ยนเลย
มันสนุกว่ะโอ้ไอเหม็งศักดิ์พงจงอ่ะโอ้ไม่มีหมวกไข่ใส่ไอเหม็งศักดิ์พงจงนี่ไงเก่งกับกระต่ายเนี่ยกูจึบไข่เชิกเขาให้เอ้ยไอ้นี่ขโมยกล่องกูเชิกเขาให้ขโมยกล่องพี่ละน้องเฮ้ยไอ้เชี่ยกล่องกูเอ้ยเฮ้ยกูมาเล่นเกมนี้เพราะกล่องเลยนะ10แล้วว่ะเวลยัง6อยู่เลยอ่ะอยู่ข้างในมันเลเวลเยอะกว่าว่ะอ่าฮะเข้ามาแล้วครับ
มันก็ไม่หนุกเกิน
archer อาฮัม I want จะเปลี่ยนจะเป็น archer นะน้องมาแล้วครับนี่เด็กพี่เยอะอยู่แล้วน้องพี่ยิงแป๊บเดียวก็เด้งไอ้นี่ขโมยกล่องพี่ปรับเขาให้ level up ไปดีมันไม่มี bot แถมมาให้เหรอวะสำหรับคนจนอย่างเราอะ
ต้องซื้อ
ซื้ออย่างเดียวเลยเหรอ
ขายของเก็บตังค์เอาของไปขายในตลาดแล้วก็เก็บ
อ๋อ free ticket ครับ
เก็บเงินเหรียญมันอะแล้วก็เอามาดงตั๊กแตน
อ่าฮะ ตั๊กแตนยงโย เข้าดอกจำปาแต่เกมเนี้ยถ้าเกิดว่าทุกคนมาเล่นอ่ะมันข้อดีของมันก็คือมันใช้กราฟิกน้อยมากเลยนะเกม Ragnarok อ่ะใช้เขาเรียกว่าอะไรสเปคเครื่องอ่ะสเปคเครื่องคอมอ่ะโคตรน้อยเลยนะที่สำคัญอ่ะไอตัวเห็นตัวละครผู้หญิงชื่อผู้หญิงอะไรเงี้ยพูดค่าพูดค่าอย่าไปเชื่อมันถ้าคุณยังไม่ได้คุย
ผู้ชายล้วนๆ
Discord ได้ยินเสียงกันจริงๆอ่ะหรือแบบเจอเป็นตัวเป็นตนอ่ะอย่าไปเชื่อมันคือบางทีผู้ชายแม่งก็ดัดเสียงเหมือนผู้หญิงเว้ยก็ต้องระวัง
ตังเต็มบทหน่อยค่ะ
กดตั้งเต็มบทหน่อยค่ะ ไอ้เหี้ยอย่างจี้ไอ้เวน
อย่าเรียกว่าเกมฮะมันคือชีวิตมันคือชีวิต
แล้วคือสมัยก่อนอ่ะเวลาเราแบบไม่รู้จะทำอะไรอ่ะคนมีเงินใช่ไหมไม่รู้จะทำอะไรก็เอาเงินที่เรามีอ่ะมานั่งรับซื้อของที่แบบคนอื่นเขาไม่เอาอ่ะรับซื้อของร้อนอ่ะ
รับซื้อของโจร
แล้วก็แบบระหว่างว่างก็แบบหาเพื่อนคุยนั่งคุยในเมืองอะไรเงี้ยแล้วคุยไปคุยมาคือมันก็มีบางคนที่เขาแบบว่าได้แฟนกันจริงๆอ่ะแต่มันก็มีหลายคนที่โดนหลอกไม่ไหวเดี๋ยวเราค่อยกลับมาปะโถนักรบมันต้องบาดแผลอยู่แล้วน้องอย่าไปยั่นอย่าไปยั่นโอ้ยั่นหลาย มาแล้วตั๊กแตนยงโยไอ้นี่น่าจะยิงได้ มับเขาให้กระจอกกระจอกสะกดยังไงแบบนี้เหมือนจะมีบอสตั๊กแตนหรือเปล่าวะมันเป็น mini boss ตั๊กแตนนะเฮ้ยกล่องฟรีเก็บดิมับเขาให้มับเขาให้มับเขาให้คนเราต้องเก็บกล่องนะเฮ้ยลูกหมูลูกหมูยิงลูกหมูปุ๊บ level up มับเขาให้มับเขาให้เปิดกล่องเปิดกล่อง7กล่องขอให้ได้ของดีๆของดีๆตรงนะไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยครบหรือยังวะเหมือนจะได้ quest ขาดไอ้เหี้ย1ชิ้นไอ้ขนเนี่ยมาเอาไปแลกของได้ ชิบหายแล้วไอ้น้อง2-1พี่ก็ไหวน้องมาดิครับนกหมูปุ๊ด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 เด็กกูอยู่ตั้ง27แล้วนะทำไมมันยังยิงมิดอีกวะ
ผมเด็ก30ยังยิงมิดยังตีมิดเลย
อันนั้นมันมึงกระจอกไง
อ้าวได้ดิ
เกมนี้มี PVP นะครับแล้วก็มี guild war ตีกันเองได้
สงสัยได้เก็บเวลคนเดียว
ไอ้ขอโทษได้เปล่า <laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่จะเดินไปไอ้เหี้ยเรายิงมิดสัตว์เอ้ยดอกแรกเรามิด
ยิงดอกเท่าไหร่อ่ะตอนนี้
ดอกละ100
หาตี้เลยหาตี้เวลยาวๆแป๊บเดียว20
แล้วมึงอ่ะมึงก็มาตี้กับกูสิมึงก็มาตี้กับกูสิ
ฮะ เดี๋ยวผมมีภารกิจ
ภารกิจไปไหนกูแว่วๆว่าเหมือนมึงจะไปร้านรุ่นพี่อะไรของมึงไม่ใช่เหรอ
<laughs>
กูแว่วๆอยู่ว่ามันมีไปร้านตอนแรกกูนึกว่ามันไม่เล่นหรอกกูเลยไปนั่งทำคลิปไอ้เหี้ยนี่ทักมาพี่ไม่เวลเหรอไอสัตว์มาตามกูพอกูมาปุ๊บเฮ้ยพี่ผมไปร้านรุ่นพี่ก่อนนะ
เอา ต้องเปิดไงต้องเปิดก่อนเปิดด้วยการแบบสมัครก่อนจะได้รู้ว่าเออเล่นนะเล่นนะเดี๋ยวไม่ใช่หายอีก
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่มันเริ่มเรียนรู้นะมันเริ่มรู้มากแล้วนะไอ้เด็กคนนี้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ต้องลากมาด้วย
มึงก็มาช่วยกูก่อนดิก่อนไปอ่ะให้กูไปดูดฟรีก็ได้
เอากี่ตัว
โอ้โหมึงกลับเป็นตัวเลยเหรอ โอ้โหมึงนี่มันใจร้ายเกิน
ตัวละ10 เซนเนียคิดกันง่ายๆเลย
10 เซนนีทั้งตัวกูมีเท่าไหร่วะเนี่ยกูมีอยู่ 1,270 เซนนีไอ้เหี้ยมึงนี่มันขูดเลือดกับปูไอ้เวนเริ่มหัวหมอ <laughs> ไม่ต้องมาหยอกไอ้เหี้ยนี่มันเรื่องจริงมันเริ่มหัวหมอแล้วไอ้เด็กคนเนี้ย
<laughs>
ยังไม่ทันดังก็ไปจะแยกวงแล้วไอ้เหี้ย
ตกลงเอาไงเนี่ย
มึงอยู่ไหนมึงก็มาช่วยกูเวลสิ
ตกลงไม่ตัวละ10 เซนเนียเอาไงอ่ะ
โอ้โห ไม่มีเงินเว้ยเวน
<laughs>
เอาเล่นโพชั่นไปแทนได้ป่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูดีไงกล่องของใครของกูละกัน นี่ไงมึงเดินไปไม่ทันกูหรอกน้องพี่อย่ายิงไกลรู้แล้วแต่ไม่ลุกไอ้เหี้ย
กูไม่ออก
นั่นไง
ออกเลยจะเอาเฮียอะไรแดก
ไม่แต่ถ้ามึงออกไปวันเนี้ยมึงจะเอาเหี้ยอะไรแดกอีก2 วันอะ
<laughs>
<laughs> มึงนั่งเล่นเกมกับกูอยู่บ้านอ่ะมึงก็ไม่เสียเงิน
ใช่อะ
เขาก็ไม่รู้ <laughs> มีแดกไข่ไก่ไข่ไก่ก็ไม่มีไอ้เหี้ยเนี่ยมีแต่ไข่ตัวเองไอ้เหี้ย
ไม่เป่าอะไรผมเปียกขนาดนี้ไปใส่เสื้อจะได้เป่าผมให้เร็วๆเข้า
อุ้ยทุกคนคิดดูคุณชายแค่ไหนต้องมีแบบว่ามีคนมาเป่าผมให้อ่ะ
ดาบเนี่ย
เอ้ยน้องๆนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับผมพี่เริ่มยิงแม่นแล้วนะครับโรบินฮูดก็เรียกพี่น้อง
เปียกจะทำอะไรหัวอย่างนี้ล่ะแบนก็แบนเนี่ย
กระทืบเมียแป๊บ
แบนก็แบนเฮ้ยใจเย็นๆโอ้โห
ไอสัตว์บุรีละหนึ่ง
บุรีละหนึ่ง
ดิปกติเขาเลี้ยงลูกต้องให้หัวทุยๆใช่ไหมนี่หัวแบนและผมเปียกก็ยิ่งแปเข้าไปเลย
พ่อกูขี้เกียจอุ้มพ่อจับนอนอย่างเดียวมึงพอใจยังไอสัตว์
หรือว่าแม่ทำมึงตก
แม่ไม่ได้ทำกูตกเป
กูโดดลงไปเองไอ้เหี้ย
กูเนี่ยเอาหัว กูกับผนังเองกูอยากหัวทุย
หัวทุยเหี้ยแล้วมึงแบนไอ้สัตว์
ก็อยากหัวทุยไงแต่ถูไปถูมาแม่งแบน เหี้ยอะไรครับเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังไม่ไปหยิบไดร์เป่าผมมาเป่ากูอีก
มึงก็ไปเช็ดหัวอะไรให้มันเรียบร้อยไปเซ็ตผมมึงก็ไปเที่ยวหายงหาหญิงมึงก็ทำตัวให้ดีวะ
แต่โต๊ะข้างๆที่เธอเหลียวจะทำเราเสียวได้เท่าหรอ
นั่น
แกรู้โอ้โหเสียงอย่างดัง
เอาแล้วครับ น้องๆจดนะครับน้องๆจดเลยนะคำคมเมื่อกี้ออกสอบนะครับน้องๆ
ออกสอบ
มันเป็นแบบว่าเทรนใน TikTok ไง
เออคุณไม่เข้าใจเลยอ่ะอ้าวต้องมีเรื่องนะอันนี้และคือความเหี้ยของคนเรานะเว้ยน้องๆดูนะคือมันให้กูเก็บเลเวลแบบนี้กับมันอ่ะแล้วคือมันไม่มาตีกับกูคือมันเหี้ยแค่ไหนโอ้โหคือแบบเดียวกันมึงชวนเดี๋ยวนี้เขาชวนปาร์ตี้แบบไกลๆได้แล้วไอ้เหี้ย
บอกว่าตามันเป็นทำไมนะ
ตามันอะไวยิ่งกว่าแสงอีกจริง
บอกไปดิว่ากูให้มึงนั่งใส่ผ้าปิดตาในร้านเหล้ามาแล้วอ่ะ
<laughs> ปลาไหลกับมันอะใครลื่นกว่ากันดีกว่า
ผมมั่นใจผมลื่นกว่า
โอ้โห กูอ่ะมีเพื่อนมาเล่นด้วยเว้ยแต่เพื่อนไปชวนตี้กูแต่ใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยที่ชื่อนายหี <laughs> แม่งชวนตี้กูเออกูเจอบอสกูเจอบอสกูเจอบอสไอ้เหี้ยนี่จะลากใส่กูนะเออเฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเชื่อกูอาโคอ่ะมันต้องเป็นแพะมึงเชื่อกูไอ้เหี้ยนั่นแหละต้องเป็นแพะเอาแล้วเสือกเลี้ยงซะด้วยโชว์เก่งไงโชว์เก่งซะแล้วไงเดินค่อยๆเดินนะไปดูที่ศพมันเป็นยังไง
นั่นมันสัตว์เลี้ยงชัด
โอ้โหไม่ใช่อ่ะมาเป็นฝูงไอ้เวน
ๆฝูงไหนวะ
เนี่ยเหลือลูกน้องมันเต็มเลยเนี่ย
ไหนถ้ามีบอสมันจะเดินติดกันเลย
เฮ้ยกูเจอบอสกูเจอบอสกูเจอบอส
ไอ้เฮียล็อกเกอร์
กูบอกแล้วมึงไม่เชื่อกู
วู้ฮู้
สู้ป่ะสู้ป่ะ
เปล่าลากมาฆ่าคนอื่น
สวยไม่มึงยืนแทงนี่แล้วเดี๋ยวกูช่วยยิงเอาปะล่ะ
วอเข้าวอเข้าวอเข้าอยู่ไหนวอเข้ามาดิจัดมาดิมาดิ
หัวคอม มาดิครับ
ไม่มีใครช่วยกูเลยเหรอไม่ยังอีกเหรอยังอีกเหรอ
ไม่เห็นจุดไม่เห็นจุดหาจุดไม่เจอหาจุดไม่เจอหาจุดไม่เจอ
โอ้โห โอ้โห ได้มาดิไอ้เฮียไม่แจ้งของกูด้วยไอ้เลว
<laughs> อะไรมึงได้ของเหรอ
กล่องตกคนอื่นเอาไป
โอ้ขี้โม้เหลาอย่างงี้
หัวจะปวดอ้าวเก็บกล่องชาวบ้านอีกเนี่ยมิจฉาชีพ
ไม่ได้มิจฉาชีพกูขโมยที่ไหนกูแค่หยิบของที่มันตกพื้นผิดตรงไหนมันไม่ใช่ความผิดผู้กอง
พอกันเลยแต่ละคนบอกตีก่อนไอ้เฮียเดี๋ยวกูโดนด่าอีกทำสันดานเหมือนพี่บิ๊กนะครับ
กูยังไม่เคยทำเลยนะ
เข้าตีแล้วยืนดูดเนี่ยโอ้โห
ผมไม่ได้ยืนดูดผมแค่ไปเข้าห้องน้ำครับเดี๋ยวมา <laughs> แล้วก็ตั้งห้อง
ดูดแต่ก่อนเข้าห้องน้ำบ้างดูดหลีแป๊บเดียวโอ้โหเยอะเหลือเกิน
กินข้าวแป๊บหนึ่ง แม่เรียกเติมน้ำแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ย
เผลอไม่ต้องทำเฮียยืนดูดเถอะ
เนี่ยมิจฉาชีพก็โทรหากูว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมารูปแบบใหม่ใน Discord